หลักการนะฮะก็คือเอาเนื้อเนี่ยหมักโชยุอย่างที่บอกเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆคีบเลยแล้วย่าง แนะนำว่ามือใหม่ทีละชิ้น ถ้าเกิด พอย่างแล้วเนี่ย เส้นมันก็จะกระจายเส้นมันเนี่ย แนะนำว่า ให้เคียงครั้งเดียว แล้วรอก่อน กลับได้เพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็เอาขึ้นเลย โดยหลักการเนี่ยดูยังไงทำไมมันถึงจะขึ้นมาได้เนี่ย ก็รอให้มันเส้นมันเนี่ย มัน กระจายขึ้นมาก่อน คือมีไขมันขึ้นมาก่อน อย่างเนี้ยตอนนี้เริ่มมีไขมันแล้ว ก็กลับด้าน นะฮะรีพีททำตามส่วนนี้หมด ถ้ามีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น รับรองว่า กลิ่นเนี่ย หอมเลย ห้ามกลับเด็ดขาด ถ้ากลับเกินหนึ่งครั้งจะแข็ง แต่ถ้าเกิดคุณกินอยากกินกรอบๆก็ไม่เป็นไร ก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กับหมูทีละชิ้น จนสุกหอมก่อนแล้วพักไว้ แต่นี้หลักการเนี่ย สำคัญก็คือ เนื้อย่างเนี่ยจะดีได้ ก็คือต้องเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะเลือกมาแล้วว่ามีเส้นมันกระจายอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย ไม่ทานเนื้อ อยากจะเอาเอ่อเนื้อหมูอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ใกล้เคียงเพราะว่า ส่วนที่เป็นมันแบบนี้มันก็จะไม่มีในเนื้อหมูนะสังเกตให้ดีถ้า ดูเส้นมันด้านนี้ก็จะกระจายขึ้นมา ก็คือพอพอเริ่มหงิกขึ้นมาแล้วก็มีไขมันอังขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นี่ไม่ต้องปรุงเพิ่มไปทั้งสิ้นนะฮะบางคนจะใช้งาแล้วก็อื่นๆด้วย แต่เราไม่ต้องอย่างนี้ไม่ก็แล้วเสียก็ไม่อะไร แต่ว่ากินเองก็เอาไว้ได้แล้วแต่ใจ เพราะว่า ร้านเนี่ย เวลาเราไปย่างปิ้งย่างเนี่ยเขาลงทั้งหมดเลยแล้วผัดป๊อปแป๊บ แต่นี้ผมเพื่อให้มือใหม่ทำอาจจะแบบจะได้ง่ายขึ้น โอเค